ราตรีตัว
เอ้า
ช่องตัวเองเนาะ
หนูให้ลงช่องพ่อ
โอเคโอเค เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนู ผัดซีอิ๊วนะคะ ส่วนผสม อันนี้หมูหมักไว้นะคะ หมูหมักไว้กระเทียมสับ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็คะน้า ที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เส้นใหญ่ นี่เราจีออกจากหนาๆเป็นเส้นเล็กๆ อันนี้ก็มีส่วนผสมของมันน้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำ น้ำมันพืช มีแค่นี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเอาที่ง่ายกว่าการผัดเส้นนะคะ เอาซีอิ๊วดำเทใส่ไปเลยค่ะ เราไม่ต้องไปผัดในกระทะ เพราะผัดในกระทะเรามันจะเหมือน มันไม่ไม่ทั่วถึงค่ะ เราก็ยีๆให้มันเข้ากันค่ะ ใส่ตามใจชอบค่ะใส่ตามถ้าเราเอาซีอิ๊วเทลงกระทะแล้วถ้าเราไม่ยีเส้น มันจะไม่ทั่วถึงเส้นนะคะ มันจะเป็นดำเป็นยำๆมันจะไม่น่ากิน นี่เราให้ มันเข้าๆกัน แค่นี้ค่ะ แค่นี้นะคะเพื่อนทุกคน สวยไหมคะ ถ้าเราผัดในกระทะมันจะดำมากเลยค่ะ เราให้กระทะมันร้อนก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่นี้พอค่ะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วเราก็ใส่กระเทียม กระเทียมที่เราสับไป ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ หมูที่เราหมักไว้ อันนี้ก็ใส่หมูลงไปแล้วค่ะ อันนี้เราผัดหมูให้สุกนะคะ ผัดหมูให้สุก ปกติถ้าตามร้านจะได้แค่สองสามชิ้นอันนี้เราผัดกินเอง ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ใส่หมูลงไป หมูเริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย หมูเริ่มสุกเราก็ใส่ไข่เลยค่ะ อันนี้ใส่ไข่ลงไปค่ะ อันนี้จะใส่สองฟองเลยนะคะ ใส่สองฟอง อร่อยไหมคะ มันน่าอร่อยค่ะ ก็ผัดไข่ ให้มันสุก ผัดไข่ให้สุกค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ใส่เส้นลงไปนะคะ เส้นที่เรายีไว้ค่ะ มันจะเข้ากัน ใส่เส้นลงไป แล้วก็ผัดเส้น อันนี้นะคะ ต่อไปเราใส่ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล ตามใจชอบเลยนะคะ น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอย อันนี้ถ้าใครไม่ชอบกินซอสหอยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ราตรีชอบค่ะ เลยใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เส้นมันจะเริ่มสุก เส้นเหมือนจะเหนียวนุ่มมากเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม น่ากินมากเลย เส้นสุกแล้วค่ะ นี้เราก็ใส่คะน้าลงไปเลยค่ะขั้นตอนสุดท้าย คะน้า เราลวกไว้นะคะ ใส่นอกน้ำเย็นไว้ กรอบมากค่ะ เลย นะ เข้ากัน อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ตักพร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊ว อันนี้เราไปปรุงเครื่องตามใจชอบของเรานะคะ ใส่น้ำตาล ใส่พริกผง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำส้มสายชูแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ จะมีถั่วป่นแล้วก็พริกไทยอีก มันจะอร่อยโรยใส่พริกไทย ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องฮีโร่สุรินทร์ด้วยนะคะ
ราตรีตัว
เอ้า
ช่องตัวเองเนาะ
หนูให้ลงช่องพ่อ
โอเคโอเค
Okay.
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาใหม่ โอเค หนึ่งสามสองหนึ่ง
ผัดซีอิ๊วเราเสร็จแล้วค่ะ น่าทาน มากมาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องฮีโร่สุรินทร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย